แม้ตอนนี้จะค้นพบนะคะว่าตัวเองนะชอบการเป็นผู้ประกาศข่าวมากที่สุด แต่สำหรับแคน อติรุจยังคิดถึงการจับไมค์ร้องเพลงค่ะ เพราะว่าแจ้งเกิดจากวงการเพลงด้วยการเป็น สี่ คนสุดท้ายใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ แปด นะคะ จึงไม่ลืมที่จะเอาใจแฟนคลับที่เคยตามเชียร์กัน เร็วๆนี้ค่ะ เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ในรอบ เก้า ปีนะคะ เป็นเพลงประกอบละครที่เจ้าตัวก็แสดงเองด้วยนะคะสำหรับหนุ่มแคนเองถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เลย เพราะว่าต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะวิธีการออกเสียงค่ะ ซึ่งบอกว่าต่างจากการเป็นผู้ประกาศข่าว สิ่งสำคัญคือกลัวว่าจะไม่มีคนฟังค่ะ เพราะว่ามาประกาศข่าวอยู่นาน ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเหลือแฟนคลับที่รอฟังผลงานเพลงอีกไหมค่ะ
ก็คงเซอร์ไพรส์นะ ก็ไม่รู้ยังเหลืออยู่เท่าไหร่เหมือนกันนะเอาจริง
แฟนคลับด้านเพลงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ เพราะทุกวันนี้คนจะจำเป็นผู้ประกาศข่าวมากกว่า เพราะว่าถ้านับช่วงเวลาทำงานจริงๆเนี่ยเราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงประมาณปี สอง ปี แต่เราอ่านข่าวมา แปด ปีละ มันก็ค่อนข้างเยอะกว่ามาก พอเราทำงานข่าวเรารู้สึกว่ามันไม่เบื่อเลยอะหลายคนอะก็ถามว่าทำงานข่าวเบื่อไหมเพราะว่ามันเหมือนการทำงาน routine ใช่ไหมครับ เราเข้ามาตอนเช้าอ่านข่าวเสร็จกลับไปอีกวันเข้ามาทุกวันทุกวัน แต่กลายเป็นว่าพอเรามาทำงานจริงๆเฮ้ยมันไม่เบื่อมันสนุก นั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเจองานที่มันชอบมันสนุกก็คิดว่ามันคงน่าจะใช่สิ่งที่เราเราควรจะทำมันต่อไป
แฟนๆ ThaiPBS อาจจะคุ้นเคยนะคะกับบทบาทพิธีกรของหนุ่มแคนมีถึง สอง รายการด้วยกันค่ะ คือรายการปังหรือพังฟังรีวิว ออกอากาศทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะคะเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และรายการ The Job ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลายี่สิบสองนาฬิกาห้านาที
นี่เรามีการทดลอง มาให้ดูกันนะฮะซึ่งเราจะ เยื่อนผมของคนคนหนึ่งนี่แหละฮะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะแฟนๆ ThaiPBS ให้ช่วยกันติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยค่ะ
พลาดครับ เราจะเจอคำถามอะไรเราจะหาคำตอบได้ยังไง ผมอยากจะบอกว่า